สวัสดีค่ะ วันนี้มี่จะมาทำพริกเผานะคะพริกเผาเอาไว้ทานกับขนมปัง หรือว่าเอาไว้ทำต้มยำพริกเผา หรือว่าผัดพริกเผาได้นะคะ อยู่ต่างแดนทำพริกเผาทานเองได้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไปชมเลยนะคะ ไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็หั่นหัวหอมนะคะ เพื่อนๆหัวหอมใหญ่นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหอมแดงก็ใช้หอมแดงได้ค่ะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีกุ้งแห้งก็ดีเลยนะคะ ก็ใช้กุ้งแห้งได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวมี่จะเขียนไว้ในใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหัวหอมแล้วก็กระเทียมกับกุ้งจะคลายน้ำนะคะ แล้วก็จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำมันพืชแล้วก็เจียวไปจนกว่าหอมกระเทียมแล้วก็กุ้งสุกดี จากนั้นเพื่อนๆก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมพริกเลยค่ะ เติมพริกแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หรือว่าเพื่อนๆก็ใส่น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ
จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็เกลือนะคะเพื่อนๆ
เคี่ยวไปจนกว่าน้ำมันกับน้ำตาลทรายจะงวดนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เวลาที่เราคนเราก็จะรู้ค่ะว่าสุกแล้วก็คือจะไม่ติดกระทะแล้วก็ติดตะหลิวนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้พริกเผาสูตรเราทำเองนะคะ สูตรโฮมเมคแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
สูตรนี้แช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานนะคะ ไม่เป็นไขค่ะ
เอาไว้ทำต้มยำพริกเผาหรือว่าทำผัดพริกเผาได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะไว้ทานกับขนมปังตอนเช้าก็อร่อยค่ะ